สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มาตามแนวทางของครูบาบ้านโนนครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ว่าครูบาบ้านโนนครับ จะให้แนวทางตัวใดพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดครับผมครับ ฝากไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับ ถ้าชอบจังตามเด้อครับผมถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ เอาพี่น้องครับ ไปฟังนำกันครับ ว่าครูบาเพิ่นจะเด่นจะเน้นให้ตัวใดครับ เพื่อตัวเลขถูกใจดนใจนะครับผมครับถ้าบ่ถูกใจบ่ดนใจครับกะผ่านครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
หนึ่งตัวสองตัวมาตัวนี่
ครับ
มันสิมีอยู่2กับ0ตัวหนึง
ครับ
ค่ะ
มันสิเป็นเลข6ตัว
อ๋อ
ต้องเขียนใส่พุ่นมันจังเสียนั่น
ครับ
ค่ะเอาตัว
งวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะครับครูบาครับผม
แม่น
39เนาะครับผม เลข9กับหัวก็เป็นเลข6ครับ
ตัว
อ๋ออันนี้เป็นเลข2ตัวมา1ตัวเนาะครับครูบา
แม่น
ครับผม ครับ
บาทนี้หลักสิบของครูบา8
ครับ
หน่วย0 4 7
ครับ
แต่ถ้าครูบาจับคู่ให้ บน8 4ล่าง24
ครับ
ถ้า3ตัว จะไปเทียบกันกับของอาจารย์อื่นก็ได้
สองตัว มาหนึ่ง
ค่ะ
สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับผม
สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ ที่ครูบาให้มาครับสองตัวมาหนึ่งตัวคือ2 0ต้องมีมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ
แม่น
ครับ3 4ก็ต้องมีมาหนึ่งตัวครับผม7 8ก็ต้องมีมาหนึ่งตัว ครับ หลักสิบนี่เป็น10บนล่างบ่ครับครูบาครับ
เลขบนนี้มันสิมี3 3กับ 8 2นี้มาได้แต่ล่างอย่างเดียว
ครับ ครับผม หลักสิบนี่คือ2มาล่างนะครับผม ครับ3กับ8นี่ครู่บาคนมาบนครับ หลักหน่วยล่ะครับครู่บาครับ0 4 7นี่ครับ
เพราะว่า
มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
ศูนย์นี้ว่ามันบ่มาบน
0บ่มาบนครับครู่บาว่าอาจจะมาล่าง4กับ7นี่มาบนแน่นอน
แม่น นี่สุดอันนี้มันจะเป็นสุดบนนี่
ครับ
3กับ4มาบนหนึ่งตัว7 กับ8มาบนหนึ่งตัวนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่า2กับ0นี่จักมันสิมาบนใด
ครับ
แต่มันสิมาตัวนึงนี่
ครับผม
ดีบ่ดีมันสิมานำกันนี่สองตัว
ครับ
คันบ่เป็นหลักร้อยก็สิเป็นแค่
บน
เป็นล่างไปเลย
ครับ บนนี่คู่บาให้37 47
84
อ๋อ37กับ 84 บ่แม่นจะมา47บ่ครับผม
<laughs> ตาไล่แล้วบัด <laughs> ค่ะ
แล้วคู่บาเน้นคู่ใดครับ ชอบคู่ใดครับวงให้ได้บ่ครับผม
มัน ตัวนี้มันวงให้บ่ได้เลยสุดนี่
หรือ มักทั้งคู่บ่ครับ
มันอันนี้มัน ตัดออกบ่ได้เลยฮะ
ตัดออกบ่ได้เลย
สิเน้นให้ตัวใดตัวหนึงบ่ได้
โอ้ครับ
ค่ะ ทอๆกันเนาะค่ะ
ทอๆกันคู่บา มักทอๆกัน3 37กับ84กลับนำบ่ครับผม
บ่ต้องครับ
ครับ
เพราะสี่นี่คันมาก็ลักหน่วยอย่างเดียวอยู่แล้ว
ครับ
สี่เนี่ยมาลักสิบบ่ได้
ล่างนี่20 20นี่มาคู่กันเลยบ่ครับที่ว่า2ตัวมาตัวหนึ่ง20นี่ครับผม
แม่นมันหาตัวจับบ่ได้เด้ มันหาตัวใส่บ่ได้
ก็เลย กับคู่บาเลยคู่กันเลย
แม่น
ครับ กันไว้24
คันมันบ่มาล่างก็คือเข้าหลักร้อยทันที
ครับ
2กับ0นะ
ครับ
คันมันบ่มาล่างนี่ก็คือ เป๊ะโลดหลักร้อย
ครับ หน่อยชุดหน่อยคู่หน่อยตัวเนาะครับคู่บาครับงวดนี้
แม่น
ครับ เอาพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อตัวเลขพี่น้องครับ คู่บางวดนี้เพิ่นเน้นให้บ่หลายครับบน3784ครับ2คู่เน้นๆครับ งบหน่อยทุนหน่อยจัดได้เลยครับผม ส่วนล่างก็แค่คู่เดียวครับคู่บาเพิ่นเน้น20 24ตัวกัน ชุด3ตัวนี่แหละครับคู่บาครับมีเด่นหางไหนเนี่ยบ่ครับหรือทั้ง4หางเลย
มันถ้านะมันก็ว่า2มันสิมาแห้งกว่า0อยู่นะ
ครับ
เพราะว่าหลักร้อยมันนั่นมา0แล้วนะ
ครับผม
กะมันก็ยังอ่อนๆแน่กะเน้นซุมนี้นี่
ครับ 237 284นะครับเนาะ
แม่น
ครับ237 284
เพราะกี่หันมันออกหลักร้อยมันออกมาสูตรแล้วแต่บนนี้ยันมันออกมาซ้ำนะ
ครับ 037 084หลักศูนย์ให้เป็นตัวร่องนะครับครูบา
แม่นตัวรอบ
ครับผม
เพราะยันมันออกซ้ำ
ครับ กับฝากไว้พิจารณาเด้อพี่น้องครับ ถ้าชอบตัวใดครับ ก็ตามตัวนั้นครับผมครับเป็นแนวทางนะครับผมครับ
แต่ว่าครูบามันสิตัด
งวดที่แล้วตัด6ออกเหลือแต่5กับ7นะครับผม
ครูบามาใส่กับสูตรนี้นี่สูตรนี้
ครับ
890นี่ครูบาตัดศูนย์ออก มันเหลือ8กับ 9
ครับผมครับ
มันหักบกเข้าอ่ะตี มันไปตัดตัวนี้ออกมาหลดจับคู่บ่ถือ
ค่ะ
ไปตัด
งวดนี้1 2 3
วันนี้1 2 3
แม่น
มาตัว
บ่ได้ตัดงวดนี้บ่ได้ตัดมันมาครับผู้บ่า
ยังไม่ได้ตัดเพราะว่าคันไม่ตัดก็สิตัด1ออก
ครับก็จะเหลือ2กับ3
เหลือ2กับ
ครับผม
3 ว่าอันนี้มันสิมาแต่บนเด้อนี่ สูตรนี่
ครับ
ไม่หลัก10ก็หลักร้อยนี่
ครับผม
6นี่ครูบาตัดออกอีกนี่
ครับผม
ตัด6ออกบัดนี้เหลือ7กับ8
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มาใส่กันมัน3 7มันก็เด่นอยู่แต่ว่า 8นี่มันก็
ครับ
อาจสิมาเพราะว่า4มันก็สิมาหลักหน่วยอยู่
ครับ
มันก็มีผิดมีพลาดคือกัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจบัก3 7แล้วครูบา
ครับ ครับงวดนี้ครับครูบาปนนท์เพิ่นกระเด็นให้เลยเด้อครับผมครับ ครับครูบาเพิ่นให้มาครับมีเลข2ตัวมา1ตัวครับหลัก10หลักหน่วยเด้อครับผมครับเน้นบนให้2คู่ครับ3 7 8 4ครับ2คู่เท่านั้นครับ ส่วนล่างครับฟันให้20ครับตัวเน้นครับตัวกัน24ครับ3ตัวครับ2 3 7 2 8 4ตัวเด่นครับ0 3 7 0 8 4ตัวร่องเด้อครับผม ถ้าชอบก็ตามเด้อพี่น้องครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ ครูบาเพิ่นให้แนวทางเนาะครับพี่น้องครับแนวทางอาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้ครับผม ครับ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผม ครับ ช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องครับขอพี่น้องทุกท่านครับถูกหวยรวยเงินเด้องวดวันที่17มกราคม 2565ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ